อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราจะดูหุ้นอ่า จะว่าตัวเล็กก็ไม่ใช่ก็หุ้นปั่นมีหลายตัวนะ แล้วก็มีหุ้นพื้นฐาน อ่านี่หุ้นไม่เต็มบาทมีสามตัวนะครับ อ่าไม่ได้เจอกันสิบวันมาประมาณ น่าจะเกือบสิบวันละ โอเค อันนี้คลิปนี้อาจจะลงวันอาทิตย์นะฮะ อีกคลิปหนึ่งเมื่อวานเอ่อไม่ใช่ดิ เป็นหุ้นพื้นฐาน น่าจะลงวันเสาร์นะครับ อันนั้นพื้นฐานล้วนๆตัวใหญ่ๆเลยนะครับ อันนี้ก็อันนี้ก็หลายๆตัวก็ตัวใหญ่นะ KTC อย่างเงี้ย นะครับ อันนี้ก็ส่วนใหญ่ก็มีปั่นครึ่งนึงเป็นพื้นฐานครึ่งนึงแล้วกัน แต่ถ้าแบบเล็กๆเลยอ่ะผมว่า ตัวเบี่ยงบีอย่างเงี้ย หลายๆตัวนะ volume มันน้อยมากอ่ะมันมันค่อนข้างที่จะเดายากนะครับ แต่ BROOK เนี่ยมีคนเล่นประจำผมว่านะ เป็นหุ้นที่คนเล่นเยอะนะครับ เพราะว่ามันกึ่ง กึ่งพื้นฐานกึ่งปั่น เออ อย่างเหมือน JAS อย่างเงี้ย โอเคนะครับ เราเอาไปดู BROOK กันเนี่ย BROOK ที่ตีมาตีมาเนี่ย trend line เนี่ยตั้งนานแล้วนะครับสาม week แล้วนะ ก็ยังไม่หลุด ไอ้เพียงยังไม่เด้งขึ้นมาหลุดมาแล้วเนี่ย เวลาหลุดมาแล้วมันไม่ค่อยดีครับ ผมอยากให้รอใน week นะ ให้มันจบๆนานๆ แต่เราไม่รู้นะครับว่ามันจะมันจะซึมยาวแค่ไหน ตอนนี้มันบิตคอยน์อ่ะเพิ่งมาดูนะสิบวัน หลายวันมากไม่ได้ดู โอ้บิตคอยน์นี่มันคือดาวโจนส์นี่มันพอค่อนข้างจะเด้งได้พอสมควรนะ มีแรง แต่บิตคอยน์นี่ แต่ลงมาลงมาอย่างเดียวเลยนะครับ แต่สังเกตไหม มันเริ่มเกิดในบิตคอยน์นะ divergence เล็กๆ convergence นะครับ ใน time frame เล็กๆอ่ะใน week ยังไม่สวยนะ ใน day เนี่ย แต่ day ดูไว้เฉยๆนะ ไม่ใช่บอกว่าให้ไปตามนะครับให้แต่มันอาจจะ เพราะว่า low เก่าอยู่ สองหมื่นแปดพัน ใช่ไหมครับ ถ้าไม่หลุดตรงเนี้ย มันก็คงดี แต่แต่ถ้าหลุดนี่โอ้ นึกไม่ออกนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะ แค่นี้มันก็แย่อยู่แล้ว คือข่าวที่ไม่รู้เลยครับ ข่าวก็แย่มากอะไร อืม เออ แต่ที่ที่เห็นไอ้ตัว ลูน่ามันหายไปไหนนะครับ ผมก็ยังไม่รู้เลย ไม่ได้เทรดมาโอ้โหว่ายี่สิบวันแล้วมั้ง โอเค ลองดูนะครับว่าใครรู้ลองเขียนไว้หน่อย ผมก็ไม่ได้รู้นะ มันหายไปไหน ผม ผมเช็คดู นี่นะครับ ถ้าไปหลุดตรงนี้หกสิบเจ็ดนะ ผมเคยเล่นอยู่ช่วงหนึ่งแต่จริง ๆ นะครับ อย่างเล่าให้ฟังอย่างนี้แล้วกัน ไอ้กรอบข้างบนเนี่ยนะตั้งแต่ตรงนี้นะครับ เวลาหาเล่นน่ะ ถ้าคุณสมมติว่า มันอยู่ในกรอบนี้นะ ตี trend line มาใช่ไหมครับ ก็คือช่วงเนี้ยคุณเล่นได้ตลอดนะฮะ แต่ช่วงเนี้ยไม่ควรเล่น นึกออกไหมครับ ถ้าไม่ลงหนักจริงๆ ตั้งแต่สมมติว่ามันอยู่ตรงเนี้ย คุณไม่ไม่ได้รู้นะนะวันนี้วันที่เมษาแล้วกัน เราตี trend line มาแล้วมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหมฮะ เนี่ยเราก็รู้แล้ว ถ้ามันหลุดตรงนี้ไปเราจะไม่ยุ่งกับมัน ในกรอบเนี่ยคุณเล่นไปเถอะไหม มันค่อนข้างจะเล่นได้กว้าง เพราะมันอยู่ในกรอบนี้ แต่พอหลุดกรอบนะครับ ไม่ควร แต่ผมก็ดันไปซื้อก็ไม่เป็นไรนะครับ บอกให้ฟังว่า อันนั้นผมคิดว่ามันลงหนักไป ซื้อไปสองครั้งแค่นั้นเองแล้วก็ขาย ในช่วงนี้จริงๆ ช่วงที่อยู่ก็จริงๆไม่ควรทำนะครับ หลุดไปก็จบไม่ควร รอคราวนี้รอรอมันพักฐานรอยังไง ล้อเนี่ยรอมันอยู่อย่างเงี้ยยึกยักยึกยักไป ถ้าหลุดนี่นะครับหกสิบ หกสิบหกอ่ะ ก็คือแสดงว่าบิตคอยน์น่าจะหลุด สองหมื่นแปดพัน น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ตอนหลังมันเริ่มตามบิตคอยน์นะ ผมสังเกตนะ แต่ในสิบวัน ห้าวันที่ผ่านมาผมไม่รู้ ผมก็ยังไม่ได้ดูกราฟบิตคอยน์ดีๆนะครับ บี ที ซี อ่ะ เนี่ย ถ้าเบรกตรงนี้ไปเลยคุณค่อยเล่นก็ได้นะ เจ็ดสิบสาม คุณไม่ต้องรีบ เจ็ดสิบสี่ นะครับ กราฟ week ก็แย่นะครับ แย่แล้ว แต่แต่ก็ยังไม่สุดนะ ผมว่ารออีกสักนิดนึง ถ้าเป็นไปได้นะ อยากให้สุดๆจริงๆนะ ดูกราฟ week นะ ห้าสิบสอง เอาแบบให้แบบจุดที่น่าสนใจใน week นานๆนะครับ week นี่ไม่ใช่อาทิตย์หน้านะครับ อาจจะต้องรอไปห้าแท่งหกแท่งก็คืออีกเดือนสองเดือนสามเดือนอะไรเงี้ย แต่ถ้าใน day อ่ะก็ pattern มันก็จะเป็นเนี่ยเจ็ดสิบหกสิบเท่าไหร่หกสิบเจ็ดอย่าหลุดหลุดแล้วเลิก จริงๆตอนนี้ก็ไม่ควรยุ่งกับมันแล้วแหละ ถึงแม้มันจะเกิดเอ่อ super oversold นะครับ แต่ผมว่ายังเสี่ยงอยู่นะ ดูดูสังเกตไหมที่บอกว่าไม่น่า เพราะมันลงมายาวนานเนี่ย อย่างเงี้ยเรียกว่ายาวนะครับ คุณไปดูหลายๆตัว อ่า ตัวไหนอะ เออ เมื่อกี้จำเออจำไม่ได้ละ อย่าให้ดูในนี้แล้วกัน เนี่ย อย่าง อย่างเงี้ย ลงมาตั้งแต่เนี้ย มีนาสามเดือนเนี่ย ยังถือว่ายาวนะ ลงมาอย่างเดียวเลย โอเคนะครับ อันนี้ถ้าใครคิดจะซื้อผมว่ารออีกหน่อยดีกว่า ไม่ต้องรีบ AJA เนี่ย ก็อยู่ในกรอบเงี้ย มันก็เสี่ยงเหมือนกันนะ อย่างที่เคยบอกประจำนะครับว่าทางซ้ายเป็น day นะครับเป็น week นะ มันอยู่บนเหวอะครับ เราไม่รู้อะมีใครอุตริกระโดดถีบเราล่วงหรือเปล่า ก็คือเขาดัมราคาลงมาเนี่ย อย่างเงี้ยจะวิ่งแบบกระจายนะ ลงมาข้างล่าง แต่ถ้าจะเล่น ผมว่ารออีกหน่อยละกัน สี่สิบห้า ใน week เนี่ยก็ยังเหมือนยังไม่สุดนะครับ ใน week มันมันโดเด่นไหมลงมาอย่างเงี้ย ลงมาเหมือนสองสองแท่งสามแท่งแค่นั้นเองยังไม่ คือมันบอกยากนะ ไอ้หุ้นหุ้นหุ้นปั่นเนี่ย แต่คนก็ตัวที่มีคนถามบ่อยๆนะสำหรับผมนะ หุ้นปั่น BROOK AJA MACO อย่างเงี้ย เล่นกันเยอะ ZIGA อย่างเงี้ยครับ แต่หลัง JTS เริ่มหายไปแล้ว ผมยังไม่รู้เลย JTS มันเหลือกี่บาทนะครับ ไม่รู้ต่ำกว่าสามร้อยยังแล้วโดนไอ้นั่นเข้าไปไม่รู้ เขายังหายหายซ่ายังไม่รู้นะครับ หรืออาจจะขึ้นไปหกร้อยเหมือนเดิม ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ตาม นี่นะครับ ผมว่ารอรอนะ ถ้าใครจะซื้อ ก็แต่ถ้าคุณขายข้างบนตรงกรอบเนี่ย คุณจะซื้อตรงนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ไม่ได้เสียหายแล้ว เพราะคุณขายกรอบบนไปแล้วนี่หรอไหมถ้าคุณขายไปห้าสิบกว่าเงี้ยลงมาสิบเนี่ยก็ตั้งเท่าไหร่ยี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับไม่น้อยนะ ส่วนต่าง แต่เพียงแต่ว่าปัญหาคือมันจบยังอ่ะ เราไม่รู้มาดู MACO เออ MACO มันใช้ได้นะ สวยนะครับ เนี่ยเบรกตรงนี้ไปเนี่ย จริงๆ ถ้าตัวเนี้ยนะสามตัวเนี้ยนะ ผมว่าถ้าจะเล่นนะครับ ตัวเนี้ยเจ๋งสุดเลยเรามี volume ด้วยนะเนี่ยเนี่ย นี่นะครับผมว่าผมว่าโอกาสที่จะได้เงินกับมันก็มีนะเยอะมากกว่าตัวอื่นนะครับแต่มันก็เสี่ยงนะครับหุ้นปั่น volume เออมันมันมันเนี่ยถ้าเบรกนี้ไปใช้ได้เลย เจ็ดสิบแปดนะประมาณเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดเนี่ย ก็คือเส้นเนี่ยครับเอาเจ็ดสิบสี่ดิไม่ตีผิดเอาเจ็ดสิบห้าแล้วกันต่อให้ผิดทัวร์นี้มันมันมันเพเยอนิดหน่อย นะครับ ขึ้นไปก็ ก็ซื้อไปก็ไปขายข้างบนเจ็ดแปดสิบสอง นะครับสามตัวนี้ที่ผ่านมา BROOK AJA ผมว่า MACO สวยสุด นะครับถ้าดูจาก pattern นะดูจากรูปร่าง ไม่ ยังผมคิดว่ามันยัง โอกาสกลับตัวมันก็มีนะแต่ มันก็รับการันตีไม่ได้มาดู ZIGA แล้วกัน แต่ MACO เมื่อกี้หลุดตรงนั้นก็เลิกนะครับตรงนี้ low เก่าเนี่ยครับจากหกสิบสี่นะ ZIGA ZIGA เนี่ยโอ้แต่ก่อนคนถามมาทุกวัน เอาผมก็เลยเอามาให้ดูนะ เออขอดูนะครับไม่ได้ไม่ได้ดูมานานแล้ว ตั้งแต่หล่นตรงนี้มานะครับก็ไม่ได้สนใจนะครับก็มี พูดบ้างนะ เหมือนเดิมนะแต่ใครใครแล้วจำได้ไหมผมเคยบอกว่า เนี่ยเก้าสี่ห้าเนี่ยตรงเนี้ย ตอนนั้นอยู่ตรงนี้นะครับไม่ไม่ใช่ก่อนเมษาก่อนสงกรานต์เนี่ยถ้าทะลุไปเนี่ยก็ให้ follow buy มันขึ้นไป ตอนนั้นน่ะคิดว่าผมคิดว่าตรงเนี้ยแท่งเนี่ยย่อเฉยๆนะ ย่อลงมาแล้วเล่นต่อ พอแต่พอหลุดสิบหกศูนย์เนี่ยจบเลยนะครับผมว่าโอ้แย่แล้ว ตอนนี้มาก็โอเคนะถ้ามันจะให้มันเบรกสวยๆมันก็อาจจะเป็น ประมาณเก้าบาทเดิมๆอ่ะเก้าบาทเมื่อกี้เก้าบาทสามห้าสี่ห้านะอันนี้ประมาณเก้าบาทต้นๆอันนี้แกปไม่เกี่ยวนะครับมันผ่านไปแล้วเนี่ยประมาณนี้เนี่ยเก้าบาทสามสิบแต่เรารู้ได้ผมว่า follow buy ก็เล่นไปสั้นๆนะครับแล้วก็ไปขายกรอบบน ในวีคเนี่ยสังเกตไหม สวยนะใครบอกว่า แย่สำหรับผมโอเคตัวไอ้แท่งสองแท่งเนี่ยมันทุเรศมากน่าเกลียด ลากไปยี่สิบสี่ลงมา สิบบาทฮะเจ็ดบาทนะแปดบาท แต่ถ้าดู pattern นะครับ ผมว่าถึงแม้มันจะเกิดจุดสูงสุดยกต่ำลงเรื่อยๆแต่จุดต่ำสุดมันไม่ไงมันมันไม่อยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนึกออกไหมครับและ อาร์ เอส ไอ มันยังอยู่เหนือศูนย์อยู่สำหรับผมอะผมว่า ไม่ได้แย่แต่คุณดูรูปโปรไฟล์นะอ่าให้ผมให้ดูนะครับ มันจะอยู่สองติ่งนะครับประมาณต้นทุนเขาอะชัวร์ๆเลยห้าบาทประมาณเนี้ยกับตรงเนี้ย แปดบาทมันมีสองกองนะคุณอยากรู้คุณก็ไปจริงๆมันกำหนดออกมาได้เป็นเปอร์เซ็นต์เป็นจำนวนนะแต่ผมไม่ไม่เอาขี้เกียจ บอกได้เลยนะครับว่าแท่งสีเหลืองเนี่ยขายใช่ไหมสีฟ้าซื้อ ว่าใครซื้อเท่าไหร่แต่มันมัน มันซ่อนออเดอร์ได้นะเพียงแต่ว่าคุณก็ดู volume มันแล้วกันไม่ต้องไปขนาดนั้นหรอก มันไม่ได้มีผลอะไรกันขนาดนั้นนะฮะก็ดูว่าเอาเนี่ย peak เนี่ยก็คือแปดห้าศูนย์ ตรงเนี้ย ประมาณหกบาทเฉลี่ยแล้วก็ดูแล้วไม่ต่างกันอาจจะเอียงไปทางนี้หน่อยเหมือนถ้าคนเล่น stat มานะครับอาจจะต้นทุนมันอาจจะอยู่สักหกบาทบวกแปดห้าศูนย์บวก แปดบาทสิบสี่บาท ประมาณเจ็ดบาทเนี่ยครับ เจ็ดบาทกว่าๆเนี่ยเฉลี่ยกันสองกองนะ ต้นทุนเขาเนี่ยก็น่าจะเจ็ดบาทกลาง กลางกลางปลายปลายเจ็ดบาทหกสิบอะไรอย่างเงี้ย ถ้าตรงนี้ยังยังดีกว่า ยังต้นทุนราคายังก็แพงกว่า เขาก็ยังได้กำไรอยู่นะครับ แต่ข้อข้อดีคือมันไอไซมันอยู่เหนือศูนย์แค่นี้เองผมไม่ได้ผมไม่ได้ ชอบอะไร ผมชอบแค่อย่างเงี้ย แต่ถ้ามันอยู่อย่างเงี้ยยืนแล้วมันโผล่หัวได้เนี่ยอ่าก็น่าสนใจนะครับ ผมว่าตัวนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แย่นะ เพียงแต่ว่ามันก็ค่อนข้างโหดนะ ก็ระวังไว้ให้ดี มาดู JAS นะครับ JAS เนี่ย อ่ะใน week เหมือนสองแท่งเนี่ยโอเคนะ ผมว่าใน week มันน่าจะกลับตัวสั้นๆได้แล้วแหละ แต่มันยังลงมาไม่สุด แต่นั้นคิดว่าจะลงมาถึงนี่นะครับ อ่ากลางๆเนี่ยสักสามบาทต้นๆ มันมาไม่ถึง แต่ถ้าถ้า JAS ทะลุนี่นะ ผมแนะนำนะครับสามสี่หก follow buy ไปเลยนะครับ ไม่มีอะไร หลุดนี่ก็เลิก ในแนวต้านก็มีอยู่เนี้ยสามสี่หก สามห้าสอง แต่เนี้ย สามเจ็ดเจ็ดเนี่ยสามเจ็ดหกเนี่ยยากนะครับ ผมว่าถ้าถ้าคุณได้ สามสี่หก ผมว่า ลองสามเจ็ดหกก็ขายไปแล้วก็เลิกไป มาดู MTC เนี่ยนะครับ กับตัวแบบรุนแรงเลยนะสองขยักเนี่ยเกิด convergence แต่ตรงเนี้ยเราเรายังไม่ชัวร์หรอกไม่รู้นะครับตอน ตราบตราบใดที่มันผ่านตรงนี้ปุ๊บ เริ่มเห็นชัดเจนแล้วสี่ห้าสองห้ากับตรงเนี้ยสี่หกห้าศูนย์อ่ะตรงเนี้ยตรงนี้ก็ผ่านไปไงไอซ์ไซมากกว่าศูนย์นะครับเหนือน้ำแล้ว ถามว่าตรงไหนผมว่า จุดที่น่าขายอีกสองบาทประมาณนี้สี่เก้าเจ็ดห้านะครับ ไม่ต้องอยู่นะครับ ประมาณนี้ก็ไม่เกินห้าสองหรอก นะครับ ก็ไม่รู้จะมีข่าวอะไรนะ แต่ volume มันมันมันหนาตานะ คุณดูนะครับใน day เนี่ยนี่ สังเกตไหมแท่งเนี่ยล่าลงมาปุ๊บ ไม่รู้นะ เก็บหรือเปล่า หลอกทุบของ แต่ใน week นะครับ ยังไม่สวยนะ ใน week นะตั้งใจประมาณห้าสิบนะครับ ทรงอย่างเงี้ยอ่าผมว่าก็น่าสนใจนะใน day มันมันสวย เวลาเขาเล่นกันนะครับเขาก็ดูอย่างอย่างนี้แหละ ไม่มีอะไรนะครับเขาก็ดูเฉพาะ day นะครับเขาก็ดูเนี่ย แต่เราอยากชัวร์กว่าว่ามันน่าสนใจไหม แค่นั้นเองนะครับ week เราไม่ได้ตัดสินใจนะ เป็นตัวครอบอีกทีนะว่าโอเค มันไม่สวย ตัวนี้เราเล่นสั้นๆนึกออกไหมครับ ถ้าตัวนี้สวย เป็น bullish ตัวนี้ยังไงก็ถือเถอะ ไม่ต้องไปซื้อขายหรอก อย่างเงี้ย ตัวอย่างเงี้ยซื้อขายไปได้ นึกออกไหมครับ ถ้าตัวไหนอยากให้ดูแล้วกัน ไม่มีเลยนะ มี KTC นะที่สวยๆนะครับ IRPC สวยไหม เหมือนเมื่อกี้เป๊ะเลยนะครับ เหมือนไม่ต่างนะ แต่ IRPC ลงมาหลายขยักเหลือเกิน น่าดูดู week ก่อนนะครับ week เนี่ย IRPC ผมว่ายังสู้ MTC ไม่ได้นะ พูดพูดพูดถึง pattern นะฮะ แนวต้านเขาอยู่ตรงนี้นะครับ สามจุดสี่หก อีกแค่เท่าไหร่สิบตังค์นั่นเอง ผมว่า ไม่ค่อย work นะ ถึงแม้มันจะเหนือน้ำอ่ะ แต่ผมดูแล้วแนวต้านมันมันมันยิบยับเกินไปอ่ะ เนี่ยแนวต้านใหญ่ก็อยู่เนี่ยสามเจ็ดศูนย์แต่ผมคิดไม่คิดว่าจะถึงนะตรงเนี้ยสามหกสองเอาให้ถึงกันเถอะ นะครับ เพราะว่าอย่างเงี้ยถือว่าลงยาวนานไหมยาวนานนะครับ ลงมาเป็นชาติแล้วนะ ดูดู week ก็ได้ ตุลานะครับ อยู่ที่สี่บาทกว่า สี่สี่สี่ ลงมาบาทหนึ่งบาทบาทห้าสิบประมาณนี้นะครับ เกือบบาทห้าสิบ ลงมาเท่าไหร่ตุลานี่เกือบ สิบแปดเดือนแล้วนะครับ มาหกหัวอยู่แค่นี้เอง อย่างเงี้ยถือว่าเป็นเทรนชัดเจน เวลาเป็นเทรนชัดเจนขาลง เวลาจะขึ้นเนี่ยจะต้องทำลายแนวโน้มขาลงชัดเจนให้ได้ก่อน แล้วก็จะเปลี่ยนเป็นขาขึ้น เป็น sideway แล้วขาขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นหุ้นที่ลงมานิดเดียว ก็เรียกว่าปรับฐาน ไม่ได้เป็น bearish นะฮะ สามารถเปลี่ยนเป็น bullish ได้ภายในไม่กี่แท่งเลยนะครับ ต้องแยกให้ออกนะฮะ อย่างเงี้ยก็ลงชัดเจนนะครับ แต่เขาสามารถเปลี่ยนนะแต่ผมยังไม่เชื่อนะว่าเขาจะเป็น bullish ยังนะครับ ยังนะ ต้องทะลุตรงนี้ไปก่อนนะครับ สี่แปดห้าศูนย์ อย่าง JAS เนี่ย ก็ส่ง JAS เออ อย่าง JAS เนี่ยลงมาอย่างนี้นะครับ มันยังไม่ใช่ bearish เต็มตัวนะครับ ใน week นะดูนะ เพราะมันยังลง แต่ถ้ามันลงมาขนาดเนี่ยสองบาทห้าสิบยาวๆเนี่ย ใช่ ตอนเนี้ยผมว่าอย่างเวลากลับตัวพวกเนี้ยจะกลับได้แรงกว่า นึกออกไหมครับ มันไม่ใช่ bearish ไม่ตลาดหมีอ่ะ เป็นแค่พักฐานหรือจะเป็น sideway down IRPC เนี่ยลงมาขนาดเนี้ยกลับตัวไม่ยาก ยากนะครับ ใช้เวลานานมากกว่าจะ absorb ไอตัวที่เป็นแท่งแดงให้หายไปให้หมด มาดู True แล้วกัน True ก็เหมือน JAS นะฮะ เนี่ย ถ้ากองเนี่ยใน week กับผมคิดว่ามันเป็นการ sideway down แล้วกัน หรือจะปรับฐานบางคนจะเรียกว่า เป็น sideway ก็แล้วแต่แล้วกัน แต่ผมยังไม่ได้มองมันเป็น bearish นะใน week นะครับ ผมว่าทรงเนี่ยก็โอเคนะ แต่ยังยังลงไม่สุดนะครับ แต่ใน day เนี่ยเริ่มทำไมลงจากถ้านับจากตรงนี้นะครับใน day ก็เป็นขาลงชัดเจน แต่ยังไม่ใช่เป็น super bearish นะครับผมว่า ผมว่าเป็นขาลงอะแหละ เป็น bear เป็น bear แล้วตลาดหมี แล้วยิ่งมาเจอแท่งนี้ ผมก็ เออผมว่าเดาอะนะ ผมไม่รู้นะครับ ที่ผมก็อ่านข่าวมันก็ feed มันเข้ามา แต่ผมไม่ได้อ่านข่าวหุ้นนะ อ่า ข่าวทั่วๆไปอะ ทั่วๆก็คนจะโจมตีกันเหลือเกินนะเรื่องควบรวมเนี่ย หรือมันมันมีมีเอฟเฟกต์กับตรงนี้นี่ผมผมไม่ทราบนะ มีบางสำนักข่าวนะ ก็ตรงข่าวรัฐบาลก็ โอ้ยแทบผมว่าน่าจะทุกวันเลยนะ ทุกวันเลยนะครับ อย่างง่ายๆมติชนอย่างเงี้ย เขียนไม่ คือ ว่าไม่ดีว่าไม่ควรรวม แต่ไอ้ฝั่งรวมนี่มันไปไหนหมด ผมก็ไม่รู้นะ คือ มันผูกขาดมันผูกขาดแน่ แต่เราก็ไม่ มันก็อาจจะไม่ดีจริง แต่มันก็ไม่รู้สิครับ เขาเขียนทุกวันทุกวันบางสื่อบางช่องก็ยังมีมีบวกอะดีมั่งไม่ดีมั่งอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมครับ เออ ผมก็ไม่คิดว่าสถานการณ์มันก็คงอาจจะยากนะ แต่มันไม่รู้สิครับ มันผ่านกฎเกณฑ์นั้นมันแล้ว ผมก็ไม่ทราบนะว่ามันเป็นยังไง ผมก็ไม่มีนะถู ลงมาก็ดีนะครับ เล่นกันให้ให้หนำใจนะ ถ้ารวมได้นะก็จะเป็น ผมว่าจะเป็นหุ้นเป็น super stock ตัวใหม่สำหรับผมนะ ถามจริงอยากให้รวมไหม ถ้าพูดในแนวนี้ผมก็ไม่ได้ผมก็อยากให้รวมนะแต่ผมไม่ได้มีหุ้นนะตอนนี้นะครับผมเล่นมาตั้งแต่ตั้งนานแล้วนะครับ ถ้ามันรวมได้มันก็อาจจะดีกับผู้ประกอบการอาจจะสัวรวยขึ้นแน่ๆแต่ดีกับเราหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะอาจจะไม่ได้ดีก็ได้นะ หรือถ้ารวมได้มันก็อาจจะมีข้อกำหนดที่เข้มงวดมากว่าคุณจะต้อง อย่าขึ้นราคาอะไรอย่างเงี้ยคงมันผมว่าเดาในแนวนี้นะถ้าเป็นไปได้ โอเคนะครับอันนี้ก็รอกันรอตรงนี้แล้วกันผมว่าไม่ต้องรีบนะครับ TRUE รอต่ำๆสี่หนึ่งหนึ่งแปด เอามาดู KTC ตัวสุดท้ายแล้วกันเนี่ยทรงทรงสวย นะครับตัวสุดท้าย KTC เนี่ยทรงนะครับในวีคเหนือน้ำ เนี่ยโอเคนะครับแนวต้านหกสิบเจ็ด หกสิบแปดนะครับแต่ใน day เนี่ยสวยมากนะครับอย่างเงี้ยทรงเนี้ยขึ้นมาขยักแรกแล้วอย่างเงี้ยยืนได้ ถ้ามีนะครับ volume ก็มาก็รอไปเถอะถ้ามีก็ถือต่อไปนะครับไปขายกรอบบนหกสิบสามก่อน แต่ไอ้หกสิบแปดนี่ผมไม่แน่ใจ ที่จริงเห็นตั้งแต่ตรงนี้นะคุณดูนะ trend line นะครับ ตอนนั้นเคยเชียร์มาเมื่อนานมาแล้ว เนี่ยก่อนที่เมื่อก่อนสิบวันนะเนี่ยแถวๆนี้นะครับที่เคยบอกสองสองสองสามครั้งเนี่ยนะครับติดติด แนวตอนนี้มันเบรกตรงนี้ไปแล้วเนี่ยเราก็มีเราก็ปล่อยไปแต่เพียงแต่ก็ข้อเสียมันแท่งแดง อืมไม่ค่อยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ วันจันทร์หวังว่ามันจะเขียวนะถ้าเขียวเต็มแท่งเนี่ย รอไปถือยาวๆนะครับอาจจะหกสิบสี่ หกสิบแปด หกสิบแปดนี่มันอืมพูดยากนะ ก็ volume มันไม่มาคงยากผมว่าหกสิบสี่เอาให้ถึงก่อนเถอะ นะครับลองดูนะในในใน day นะใน week นะครับอย่าให้หลุดห้าห้าสิบสาม สองห้า หลุดนี้ทุกอย่างจบนะครับประสาททรายหายหมด โอเคแล้วกันอันนี้ก็เป็น หุ้นหุ้นพื้นฐานก็ ทำตามระบบแล้วกันผมว่ามัน เซตมันก็ ตรงกลับมาดีอ่ะมี มีแค่ บี ซี ที่ไอ้ Bitcoin ที่มันดูแล้วมันแย่มากโอเคขอบคุณครับ